เรื่องไข่มุกมังกรทอง โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มียายวาลีกับลูกชายชื่อพระสุธา อาศัยอยู่หมู่บ้านชาวนาริมฝั่งแม่น้ำคงคามหานที แม่ย่างเข้าสู่วัยชราทำไร่ทำนาไม่ไหว จึงเป็นหน้าที่ของลูกชายที่วัยหนุ่มแน่นทำนาเพียงผู้เดียว โอ้ย เหนื่อย ขยันขันแข็งทำนามาทั้งปี แต่ก็ยังได้ข้าวไม่พอกิน แม้แต่เสื้อผ้าก็แทบจะไม่มีพันกาย น้ำในแม่น้ำคงคามหานทีไหลอยู่เรื่อย แต่ทำไมถึงคุณ ข้าทำนามาทั้งปี แต่ทำไมยังอัตคัดขัดสนอยู่เลย คนแก่คนเฒ่าเล่ากันต่อมาว่า ถ้าใครมีเรื่องลำบากเดือดร้อน ให้ไปถามเทพเจ้าสุดขอบฟ้าบุรพาประเทศ จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนาะ หรือจะเป็นแค่เรื่องเล่าขาน หรือนิทานหลอกเด็กเท่านั้นหนอ แต่เราก็น่าจะลองไปดูให้รู้แน่ พระสุธาเป็นคนจริงใจ คิดแล้วต้องทำให้ได้ ข้าวสารมีพอให้แม่กินได้หลายเดือน ไม่ลำบากมากนัก แจ้งความประสงค์แล้วบอกลาแม่วาลี อย่าไปนานนักนะลูก จ้ะแม่ ข้าจะรีบไปและรีบกลับ และพระสุธาก็รีบออกเดินทาง ข้าไปละแม่ เดินมุ่งหน้าทวนแสงตะวันโดยไม่หวาดหวั่นภัยและอันตรายใด เขาเล่าว่าสวรรค์สุดขอบฟ้าอยู่สุดทิศตะวันออก เดินทางมาเจ็ดวันเจ็ดคืน จนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งรู้สึกหิวน้ำเป็นกำลัง ยายจ๋าขอน้ำให้ข้าดื่มสักขันเถอะหิวเหลือเกิน ยายเมตตาเอาน้ำมาให้พระสุธาดื่ม เดินกระหืดกระหอบหน้ามันมาเชียว จะไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม ข้าจะไปเมืองสวรรค์สุดขอบฟ้าจะยาย ไปทำไมล่ะพ่อหนุ่ม จะไปถามเทวดาเมืองสวรรค์สุดขอบฟ้า ว่าน้ำในแม่น้ำคงคามหานทีไหลอยู่เรื่อยๆ ทำไมจึงขุ่น ข้าทำงานมาตลอดทั้งปี ทำไมยังอัตคัดขัดสนเช่นนี้ เออ พ่อหนุ่ม กรุณาฝากถามเทวดาให้ยายเมตตาสักเรื่องเรื่องเถอะ เรื่องอะไรหรือยาย คือลูกสาวของฉันอายุสิบแปดปีแล้ว เป็นคนสวยฉลาดและแสนดี โตป่านนี้แล้ว ยังไม่เคยเอ่ยปากพูดจากับใครสักคำ ช่วยถามเทพยดาด้วยว่าทำไมเป็นเช่นนี้ เอาเถอะยาย ข้าจะช่วยถามให้ ไปกินข้าวเย็นด้วยกันเถอะ พักแรมที่บ้านยายเมตตาหนึ่งราตรี แล้วอำลาเดินทางต่อ บุกป่าฝ่าดงเดินทางมาเจ็ดวัน ก็บรรลุถึงบ้านชาวไร่ชาวสวนหลังหนึ่ง สวัสดี ข้าเดินทางมาไกล ขอพักแรมบ้านลุงสักหนึ่งคืนจะได้ไหม ได้สิพ่อหนุ่ม เหงื่อไหลไขย้อยเชียว จะรีบร้อนเดินทางไปไหนหรือ จะไปเมืองสวรรค์สุดขอบฟ้า จะไปถามเทพยดาว่าแม่น้ำคงคามหานทีไหลอยู่เรื่อยๆ แต่ทำไมยังคุณ ข้าทำงานมาทั้งปี ทำไมยังอัตคัดขัดสนเช่นนี้ ฮ่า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  เจ้ามาก็ดีแล้ว ช่วยถามให้ลุงโมทกทีเถิดว่า ต้นส้มในสวนของลุงกิ่งใบเขียวชอุ่มงามดี แต่ทำไมไม่มีลูกมีผลเลย จ้าตา ข้าจะช่วยถามให้ ค้างแรมที่บ้านเท่าโมทกหนึ่งคืน รุ่งเช้าก็ออกเดินทางต่อ จนเที่ยงก็เดินทางมาถึงแม่น้ำใหญ่ขวางทางอยู่ เรือจ้างก็ไม่มี เราจะข้ามไปได้อย่างไรเนาะ นั่งงงทอดถอนใจอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ทันใดนั้นก็เกิดพายุใหญ่ พัดน้ำเป็นคลื่นกระทบฝั่งท้องฟ้ามืดทะมึน เกิดอะไรขึ้น คลื่นกระทบฝั่งดังสู้ซ่า สักครู่พายุก็สงบลง สายรุ้งเจ็ดสีสวยสดใสตัดขอบฟ้า และมังกรทองตัวหนึ่งก็โผล่ลอยขึ้นมา นี่แน่พ่อหนุ่มจะเดินทางไปไหนล่ะ ข้าจะไปนครสุดขอบฟ้า เพื่อจะถามท่านเทพยดาว่า น้ำในแม่น้ำคงคามหานาทีไหลอยู่เรื่อยๆ แต่ทำไมน้ำจึงขุ่น และข้าก็ทำงานขยันขันแข็งมาทั้งปี ทำไมจึงอัตคัดขัดสนยากจนเช่นนี้อยู่ ดีเหมือนกัน ข้ายินดีพาเจ้าข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้น แต่เจ้าจะต้องสัญญาว่าจะถามเทพยดาให้ข้าทีเถอะ ข้าบำเพ็ญตบะอยู่ในแม่น้ำนี้นับพันปีแล้ว ไม่ทำร้ายมนุษย์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ทำไมจึงยังหาทางขึ้นสวรรค์ไม่ได้ ข้าสัญญาจะถามปัญหาให้ท่านแน่ มังกรทองให้เจ้าหนุ่มขี่หลังบินข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้น เดินทางต่อไปเถิด ขออวยพรให้เจ้าจงโชคดี แล้วพระสุธาก็เดินมุ่งหน้าไปทางทิศบุรพา วันแล้ววันเล่า จนบรรลุถึงเมืองโบราณแห่งหนึ่ง โอ้ เมืองนี้ใหญ่โตเหลือเกิน หรือว่าเมืองนี้คือนครสวรรค์สุดขอบฟ้า โอ้นั่น คงจะเป็นพระราชาหรือเทพยดาสุดขอบฟ้า ต้องไปถามท่านดู ในห้องโถงอันโอฬารใหญ่โต ท่านผู้เฒ่าผมสีดอกเหลานั่งเด่นเป็นสง่า ขอคารวะท่านเทพยดา เจ้าหนุ่มดันด้นมาพบข้าด้วยเรื่องอะไร ข้ามีปัญหาสี่ข้อมาให้ท่านช่วยตอบพะยะค่ะ ดีแล้วถามมาเถอะ แต่ข้ามีข้อแม้ ตามข้อบังคับมีอยู่ว่า ถามหนึ่งไม่ให้ถามสอง ถามสามไม่ให้ถามสี่ ถามได้คีไม่ให้ถามคู่ แต่เดี๋ยวนี้เจ้ามีอยู่ปัญหาสี่ข้อ จงคิดดูให้ดีว่าเจ้าจะทิ้งปัญหาข้อใด พระสุธารู้สึกลำบากใจ จะทิ้งปัญหาของใครดี ทุกปัญหาก็ล้วนมีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้น ถ้าทิ้งปัญหาเราก็จะเสียวาจาสัตย์ เพื่อไม่ให้ทั้งสามเสียกำลังใจ เราจะถามปัญหาของทั้งสามคน แต่จะทิ้งปัญหาของเราเองเสีย พระสุธาจึงทูลถามปัญหาทั้งสามข้อจากผู้ฝากถามจนได้คำตอบโดยครบถ้วน ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาไขปัญหาตอบปัญหาให้ข้าพเจ้าขอรับ พระสุธาเจ้าคือผู้เสียสละที่ยอมละทิ้งปัญหาของตน เพื่อคงไว้ซึ่งสัจจะสัญญา นับว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่ง การกระทำของเจ้าย่อมไม่สูญเปล่าหรอก แล้วพระสุธาก็อำลาเทพยดาสวรรค์สุดขอบฟ้าเดินทางกลับบ้าน เดินลอยแรมมาหลายวันจนบรรลุถึงริมน้ำ เอ้านั้นมังกรทอง ข้ามารอรับเจ้า เออปัญหาที่ข้าฝากถามล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ถามแล้วท่านบอกว่าท่านจะต้องทำบุญสองอย่างจึงจะขึ้นสวรรค์ได้ อะไรบ้างล่ะ บอกข้ามาเร็ว ประการที่หนึ่งท่านต้องพาข้าข้ามฟาก ประการที่สองจงควักไข่มุกบนหัวออกเสีย แล้วท่านก็จะได้ขึ้นสวรรค์ทันที ดังนั้นมังกรทองก็พาพระสุธาบินข้ามฟากอีกครั้ง เมื่อถึงฝั่งแล้วมังกรทองก็บอกพระสุธา เอาละข้าให้ไข่มุกวิเศษนี้แก่เจ้าจงควักออกไปสิ แล้วมังกรทองก็ลอยขึ้นสวรรค์ทันที เก็บไข่มุกนี้ไว้ดีๆนะมันจะให้คุณแก่เจ้าลาก่อน พระสุธาเก็บไข่มุกลงยามแล้วเดินทางกลับบ้านจนถึงบ้านลุงโมทก ข้ากลับมาแล้วลุง อ้าเรื่องที่ลุงฝากเจ้าถามนั่นถามให้หรือเปล่าขึ้นมาข้างบนก่อน ถามแล้วจะลุงเทพยดาสั่งให้ข้าบอกลุงว่ามีทองแท่งห้าไหฝังอยู่ก้นสระในสวนของลุงถ้าขุดเอาทองนั้นขึ้นมาแล้วใช้น้ำในสระรดต้นส้มต้นส้มก็จะงามและออกผลดกถ้าเช่นนั้นเราจะรีรออยู่ทำไมกันเรามาวิทน้ำขุดทองกันเถอะแล้วลองเรียกลูกชาย นันโทมาช่วยพ่อวิทน้ำหาทองกันเร็ว ดังนั้นทั้งสามคนก็ช่วยกันทำงานอย่างเข้มแข็งวิทน้ำออกจากบ่อจนแห้งแล้วขุดหาทองอย่างไม่ย่อท้อ ไม่เห็นมีทองเลยพ่อ ขุดต่ออีกหน่อยเดี๋ยวก็เจอเอง เหนื่อยแล้วนะพ่อเทพยดาสุดขอบฟ้าคงไม่หลอกหรอกลุงข้าก็เชื่อเช่นนั้น และเมื่อขุดลึกลงไปก็เจอกับไหบรรจุทองและบรรจุเงินห้าไห โอ้เจอทองแล้วพ่อหนุ่ม ทอง โอ้โหทองห้าไห ช่วยกันลำเลียงไหเงินไหทองขึ้นมาจากก้นสระ ข้าร่ำรวยแล้วขอบคุณสวรรค์ แล้วเกิดน้ำใสไหลซึมขึ้นมาจากก้นสระสักครู่ต่อมาสระนั้นก็เต็มปิ่มด้วยน้ำใสสะอาดเอาน้ำในสระไปรดต้นส้มสิลุง ลุงโมทกและนันโทก็ช่วยกันรดต้นส้มทั้งสวน รดแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยพ่อใจเย็นๆสิลูกวันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ ทั้งสามคนช่วยกันแบกไหเงินไหทองขึ้นเรือน เป็นบุญแท้ๆที่เจ้าบอกโชคดีแก่ข้าพ่อหนุ่มไม่ได้หรอกมันเป็นวาสนาของลุงต่างหากกินอาหารเย็นเสร็จพากันพักผ่อนหลับนอน พักค้างแรมกับลุงหลายๆวันค่อยไปนะพ่อหนุ่มคงจะอยู่นานเกินไปไม่ได้หรอกลุงข้าเป็นห่วงแม่แก่ๆรออยู่ที่บ้าน ถ้าเช่นนั้นลุงก็จะไม่ฉุดลั้งเจ้า เช้าวันต่อมาเท่าโมทกชวนกันมาดูสวนส้มทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจ โอ้สวรรค์มีส้มลูกดกเต็มต้นเลยขอบใจเจ้าหนุ่มเจ้าพูดจริงทุกอย่างเลยถ้าเช่นนั้นข้าขอลาละเดี๋ยวก่อนลุงจะแบ่งเงินทองให้เจ้าส่วนหนึ่งเป็นการตอบแทน โอ้ให้ข้าตั้งมากมายเอาไปเถอะที่เหลืออยู่ข้ากับลูกชายกินไม่หมดหรอกข้าขออำลา พระสุธาสะพายย่ามบรรจุเงินทองและไข่มุกมังกรทองกลับบ้าน อืมหนักเอาเรื่องเดินทางมาจนถึงบ้านยายเมตตากับลูกสาว อ๋อมาแล้วหรือพ่อหนุ่มเรื่องที่ยายฝากถามได้ความเป็นประการใดถามแล้วท่านเทพยดาสุดขอบฟ้าบอกว่าลูกสาวของยายถ้าได้พบชายที่เป็นเนื้อคู่ของเธอแล้วเธอจะเอ่ยปากพูดจาได้ทันที สักครู่นางสาวอาลีก็เข้ามาคุยด้วย แม่จ๋าพี่ชายผู้นี้เป็นใครจ๊ะ ยายเมตตาเห็นลูกสาวพูดได้ก็ดีใจยิ่งนัก โอ้ลูกแม่พูดได้แล้วพ่อหนุ่มเจ้าก็เป็นคนดีมีสัจจะร่างกายก็แข็งแรงสมชายชาตรีและอาลีลูกสาวของข้าก็พูดได้แล้วเมื่อพบกับหน้าเจ้าชะลอยคงจะเป็นเนื้อคู่ของกันและกันลูกเอ๋ยวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเจ้าทั้งสองจงมาแต่งงานเป็นคู่ครองกันเสียในวันนี้เถิดหนุ่มสาวทั้งสองพอใจตอบตกลงยายเมตตาจึงไปเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาเป็นพยานหลายคนพระสุธามอบเงินและทองให้ยายเมตตาจำนวนหนึ่งพระสุธาก็ได้อาลีเป็นเมียด้วยความยินดี ยายยินดีกับลูกทั้งสองจงรักกันนานๆ เช้าวันต่อมาพระสุธาก็อำลานางเฒ่าเมตตาพาเมียรักกลับบ้านของตน หากยายอยู่คนเดียวไม่ไหวก็ไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะโอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกลูกยายเกิดที่นี่และจะตายที่นี่แหละถ้าเช่นนั้นข้าลาละนะไปก่อนละแม่ กอดอำลาแม่อย่างอาลัยแล้วตามไปอยู่บ้านของสามีเดินทางอีกเจ็ดวันเจ็ดคืนจึงบรรลุถึงหมู่บ้านแม่น้ำของพระสุธาฝ่ายแม่เฒ่าวาลีเฝ้าแต่ร่ำไห้คิดถึงลูกชายพระสุธารอเวลาลูกกลับร้องไห้ทุกวันจนน้ำตาเป็นสายเลือด เมื่อไหร่ลูกจะกลับ จนกระทั่งตาของนางมืดบอดสนิท ข้ามองอะไรไม่เห็น แม่แม่จ๋าฉันกลับมาแล้วลูกแม่กลับมาแล้วแม่จ๋าข้าพาลูกสะใภ้แสนสวยและเฉลียวฉลาดมาให้แม่ด้วย นางวาลีไม่สามารถมองเห็นจึงได้แต่ลูบคลำใบหน้าอันงดงามของลูกสะใภ้ โอ้งามจริงแม่จ๋าข้าได้เงินและทองมาจำนวนมากแม่จ๋าลองจับดูสิ แม่มองไม่เห็น แล้วเอาไข่มุกมังกรทองขึ้นมาดู ทั้งเงินทองและไข่มุกจะมีประโยชน์อะไรเล่าเมื่อแม่ของข้ามองไม่เห็น พระสุธายกไข่มุกแกว่งไปมาตรงหน้าแม่ ถ้าหากไข่มุกนี้เป็นไข่มุกวิเศษจงบันดาลให้ตาของแม่มองเห็นด้วยเถิด และในบัดนั้นก็เกิดประกายแสงวูบวาบเจิดจ้าตรงหน้ายายวาลี ครู่ต่อมา โอ้ลูกสะใภ้ของแม่สวยน่ารักเหลือเกินเอ้าตาของแม่มองเห็นแล้วโอ้ขอบคุณไข่มุกมังกรทอง นับตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของพระสุธาก็มีแต่ความสุขมีบ้านหลังใหม่สมฐานะมีเงินทองที่ใช้ไม่มีวันหมดด้วยด้วยอิทธิฤทธิ์ของไข่มุกมังกรแบ่งปันเงินทองให้เพื่อนบ้านผู้ยากไร้จนชื่นใจไปทั่วหน้า เรื่องไข่มุกมังกรทองขอให้แม่และอาลีจงเก็บเป็นความลับอย่าแพร่งพรายให้คนนอกรู้เพราะจะเป็นภัยต่อพวกเรา เรื่องนี้พี่อย่าห่วงเลยน้องจะไม่พูดกับใครเด็ดขาดน้องให้สัญญาแม่ก็จะไม่เอ่ยเรื่องนี้กับใครเช่นกันจ้ะลูกได้ฟังเช่นนี้ข้าก็เบาใจอย่างมาก นับตั้งแต่นั้นมาพระสุธาก็ตั้งตนเป็นคนดีเป็นที่พึ่งของชาวบ้านจนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านริมน้ำมีความสงบสุขตลอดอายุไข โชควาสนาบุญญาธิการเป็นสมบัติของแต่ละบุคคลจะแข่งขันกันไม่ได้อันคุณงามความดีมีวาจาสัตย์ยอมทำกันได้ไม่เหลือวิสัยส่วนของดีวิเศษบางเรื่องก็ควรเป็นความลับเฉพาะตัวขืนคุยอวดโอ่มากไปอาจเป็นภัยแก่ตนเอง ฝากกดซับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับเพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูนขอบคุณครับ